ครับ อันนี้เป็น คลิป ที่ผมอัดไว้เมื่อวานวันที่ สิบแปด นะครับ มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนื่องจากเมื่อวานผมไปถอนฟันมา <laughs> เลยไม่ได้ เลยไม่ได้ เลยอัด อัดคลิปเอาไว้นะ อันนี้ที่เห็นอยู่ในนี้ก็คือผมขายหุ้น อ่า อี ที ซี ออกไปนะฮะ นะฮะ แล้วก็ ขาย ขายไปสองตัวนะ อ่า ขายหุ้น อี ที ซี ไปตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ผมจำไม่ได้ผมขายหุ้นอะไรไปตัวเดี๋ยวดูแล้วกัน อ่า หุ้นชอกันช่างนะ ก็ขายทิ้งไปสองตัวนะครับ ไม่ใช่ขายทิ้งหรอกขายไปได้กำไร แต่เนื่องด้วยเมื่อวานผมไม่ได้ทำคลิป แต่ผม ผมทำบันทึก บันทึกหน้าจอไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะฮะ ผมขายไปนะ ก็ เอ่อ ขายตัวกำไรดีด้วยนะครับ พอร์ตจาก สี่เปอร์เซ็นต์ กว่านะครับ เมื่อวานนี้มันก็เลยเหลือ เลยเหลือแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่า เพราะว่าเมื่อวานถอนฟันนะ ก็เลย ก็เลยไม่ได้ทำคลิปนะ ก็เนี่ยลอง ลองดูแล้วกัน นี่คือของคลิปเมื่อวานนะครับ ครับผม สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นวันที่วันศุกร์ที่ สิบเก้า มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก็อย่างที่ดูก่อนต้นคลิปไปแล้วว่าเมื่อวานเนี่ยผมขายหุ้นออกไปสองตัวนะครับ แล้วก็วันนี้ผมจะไม่ทำอะไรเลยนะครับ กับพอร์ตผม ผมจะรอดูอย่างเดียวนะฮะ ก็เมื่อวาน ขายไปนะฮะ ตัวที่ขายไปก็เป็นตัวกำไรทั้งนั้นเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอร์ตของ ปิดของเมื่อวานนี้ผมก็เลย เหลือกำไรแค่ หนึ่งจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เหลือหุ้นอยู่แค่ เจ็ดตัวนะครับ วันนี้ก็จะรอดูสถานการณ์เพราะว่า ทรงหรือเทรนด์หรือกราฟของหุ้นที่ผมยังมีอยู่ในพอร์ตเนี่ยมันยังมันยังพอไปได้อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็ จะไม่ทำอะไรกับมันนะ เราจะอยู่เฉยๆ รอดูสถานการณ์ดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ ก็วันนี้ขอให้ทุกท่านนักลงทุนทุกท่านโชคดีละกันนะครับ วันนี้ผมก็สั้นๆตามนี้ไปแล้วฮะ สวัสดีครับ